สวัสดีค่ะ รู้ทุกเรื่องยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้เรามีเรื่องหนึ่งที่หลายคนเคยได้ยินมาแล้วแน่ๆ กับคำพูดที่ว่าจงทำตัวให้เหมือนน้ำ ฟังดูเบาๆสงบๆ แต่จริงๆแล้วลึกซึ้งมากนะคะ น้ำคือสิ่งที่ดูอ่อนโยนแต่ก็ทรงพลัง น้ำคือสิ่งที่ดูยอมคนอื่นเสมอ แต่ก็สามารถเปลี่ยนภูเขาให้กลายเป็นหุบเหวได้ วันนี้เราจะมาพูดกันค่ะว่าทำตัวให้เหมือนน้ำในชีวิตจริงมันคืออะไร แล้วมันดีอย่างไร และที่สำคัญในข้อดีย่อมมีข้อเสียหรือข้อจำกัดนั่นเอง ที่สำคัญอยู่กับเราจนจบนะคะ เพราะตอนท้ายเรามีข้อคิดดีๆที่คุณสามารถเอาไปใช้ในชีวิตได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะคะว่าทำตัวให้เหมือนน้ำหมายถึงอะไร หนึ่ง ยืดหยุ่นปรับตัวได้ น้ำไม่เคยขัดขืนภาชนะ ถ้าเราใส่น้ำลงในแก้ว มันก็เป็นรูปแก้ว ใส่ขวดก็เป็นรูปขวด ชีวิตเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ยึดติดกับรูปแบบเดิมๆ เราจะสามารถปรับตัวกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างสงบ สอง ไหลไปข้างหน้า ไม่ติดค้าง น้ำไม่หยุดนิ่ง น้ำไหลเสมอ เราก็ควรเป็นแบบนั้น คือไม่จมอยู่กับอดีต ไม่หมกมุ่นกับความผิดพลาด เดินหน้าต่อแม้จะมีอุปสรรค สาม อ่อนน้อมแต่ทรงพลัง น้ำอ่อนโยน แต่น้ำก็สามารถทะลวงหินแข็งได้ในระยะยาว คนเราก็เหมือนกัน ถ้าเราอ่อนน้อม อดทน วันหนึ่ง เราก็จะเปลี่ยนชีวิตได้แบบเงียบๆ แต่ยิ่งใหญ่ และ สี่ เย็น เยือก สงบ น้ำไม่โวยวาย น้ำเย็นเสมอ คนที่ใจเย็น คิดก่อนพูด พูดก่อนทำ มักเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาว เอาล่ะค่ะ แล้วเราจะเป็นเหมือนน้ำได้อย่างไร ข้อแรก ฝึกการยอมรับ ไม่ฝืนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ บางอย่างในชีวิตเราเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ เช่น คนอื่น ความหลัง ความผิดพลาด เราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อย แทนที่จะฝืน สอง ฝึกสติและความสงบ การหายใจลึกๆ วันละสามนาที การฟังเพลงเบาๆ การนั่งเงียบๆ เป็นการฝึกให้เราสงบจากข้างใน เหมือนน้ำที่นิ่งแล้วใส สาม มองโลกในมุมกว้าง ไม่ยึดมั่นในอัตตา น้ำไม่ทะนงตัว น้ำไหลลงต่ำ คนที่ยอมถ่อมตัว มักเรียนรู้และเติบโตได้เร็วกว่าคนที่มั่นใจเกินไป และ สี่ ให้โดยไม่หวังผลตอบแทน น้ำให้ชีวิตกับทุกสิ่ง แต่ไม่เคยเรียกร้อง ถ้าเราให้คนอื่นด้วยใจบริสุทธิ์ เราจะได้รับกลับมาในทางใดทางหนึ่งเสมอ แล้วถ้าเราทำตัวเหมือนน้ำ เราจะได้อะไรบ้าง หนึ่ง ใจเราจะนิ่งขึ้น ไม่ฟุ้ง ไม่ว้าวุ่น คนใจนิ่งมักมีพลังมากกว่าคนที่วุ่นวายกับทุกอย่าง สอง มีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิต ไม่เครียดง่าย เจอปัญหาอะไรก็สามารถเปลี่ยนวิธีคิดและหาทางออกได้ สาม เป็นที่รักของคนรอบข้าง เพราะน้ำไม่เคยชนใครก่อน น้ำแค่ไหล คนที่ไม่ปะทะ ไม่ก้าวร้าว มักเป็นคนที่คนอื่นสบายใจเวลาอยู่ด้วย และ สี่ มีพลังในการเปลี่ยนแปลงตัวเองและผู้อื่น น้ำเปลี่ยนหินได้ด้วยความต่อเนื่อง ชีวิตก็เช่นกัน เราจะเปลี่ยนสิ่งรอบตัวได้ ถ้าเราสม่ำเสมอและไม่ยอมแพ้ มีข้อดีก็ย่อมมีข้อเสีย ทุกสิ่งก็มีด้านที่ต้องระวังนะคะ การเหมือนน้ำก็มีข้อจำกัดอยู่ หนึ่ง อาจถูกมองว่าอ่อนแอ หรือยอมคนไปหมด ถ้าเราไม่มีจุดยืนเลย คนบางคนอาจเอาเปรียบเราได้ ดังนั้นควรเป็นน้ำที่ไหลได้ แต่ไม่ใช่น้ำที่ไหลไปตามใจคนอื่น สอง ไม่กล้าแสดงจุดยืนที่จำเป็น บางครั้งเราต้องกล้าเป็นคลื่น ไม่ใช่ไหลไปเฉยๆ เช่น ในเวลาที่ต้องปกป้องความถูกต้อง หรือความยุติธรรม และ สาม ความสงบอาจกลายเป็นความเฉยชา ถ้าไม่ตื่นรู้ การนิ่งเฉยกับทุกสิ่ง อาจทำให้เราพลาดโอกาสในชีวิต ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรไหล และเมื่อไหร่ควรต้าน และสำหรับข้อคิดแง่คิดดีๆ ของการทำตัวให้เหมือนน้ำ นั่นก็คือชีวิตเราคล้ายแม่น้ำ มันจะมีทางแคบ ทางกว้าง มีโขดหิน มีน้ำวน มีน้ำตก แต่น้ำก็ยังคงไหลต่อเสมอ ถ้าเราทำตัวเหมือนน้ำ เราอาจไม่ใช่คนที่ดังที่สุด ไม่ใช่คนที่เร็วที่สุด แต่เราอาจเป็นคนที่ไปได้ไกลที่สุด เพราะน้ำไม่เคยหยุดเดินทาง น้ำไม่เคยยึดติดกับที่เดิม น้ำไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง และน้ำคือชีวิต ดังนั้นในวันที่คุณรู้สึกว่าโลกนี้วุ่นวายเกินไป ให้ลองเงียบลง แล้วฟังเสียงของน้ำในใจตัวเอง คุณอาจพบว่าคำตอบที่คุณตามหานั้น มันสงบ และง่ายเหมือนสายน้ำที่ไหลอยู่ตรงหน้า และหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะคะ เราจะพาคุณเดินทางไปกับคำพูดดีๆ และเรื่องราวที่เติมพลังใจในทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนจบ ขอให้วันนี้ของคุณไหลไปอย่างสงบและเบาสบายเหมือนน้ำนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดี รู้ทุกเรื่องวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ